เอาเลยครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะผมเดี๋ยวพบเกม Arsenal นะผมใน โหมดไอ้ Roblox นะฮะมาเลย ผม
They are stupid to think they will win.
มาถึงกระดานนี้ นะ มาครับผมวันนี้เราต้องทำให้ดีกว่าเดิม สวย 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 มาดิ มาดิมาดิยังไงยังไง โดนแต่ไม่ตายอือ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนเล็งว่ะอุ้ยโดนข้างหลังอือหือ โดนได้ไงวะน่ะหรือเราไม่ได้สังเกตอุ้ยนู่นนู่น โอ้โห ไม่ตาย ไม่ตายโอเคตายละ หลังหลังเปล่าวะ อุ้ยโดนเต็ม เต็มกระบาลเลยครับคุณพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวไหนวะไหนวะ ระวังหลังด้วยอืม อืมอืมอืม สวย
Good shot. You got his head.
อุ้ยอย่าตายอย่า ตาย มาละ โอ้ยโอ้โห ยิงดิเพื่อนเร็วๆโอ้โหมีแต่คนเดือดเดือดเว้ยสวย
Wow, you blew his brains out.
ยังไง
Nice.
ยังไงครับยังไงครับ หืม สวยอืม อืมสวยเฮ้ยตกน้ำตกน้ำนั่นไง <laughs> โดนผิดชีวิตเปลี่ยน อะไรกันนี่ โอ้โอ้ยเดี๋ยวถอยหลังถอยหลัง <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ อืม อืมสวยอุ้ย ตกน้ำอ่ะไม่ตกเหรอ โอ้โหแย่แล้วผม ลอยไป ไปไปไป อุ้ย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 อยู่ไหนวะ เนี่ย เนี่ย โอเคโอ้ อือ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  ไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอ ลูกซอง โอเคสวย โอเคสวยโอ้ยเกือบตาย เกิดปะเกิดหลังปะไม่เกิดใช่ไหมเกิดเกิด ไม่เกิดไว้เฮ้ย โอ้โอ้ โอ้โอ้อืมอืม เดี๋ยวเดี๋ยวยิงไม่โดนเลยสักนัด ไงวะ อุ้ยอุ้ยโอ้โหเพื่อนจัดการที โดนเต็มๆเลยเออสวยงาม เอาว่ะด่านนี้ตึงๆ โอ้ย ยิงพยายามยิงดักครับผมแต่ว่าไม่โดนว่ะ เดี๋ยวต้องเล่นกันดีๆหน่อย โอเค สวยงาม ข้างบนบน สวยอุ้ยโอ้โหโดนจนได้ ไอคนนี้มาเกิดไวมากเลยข้างๆเรา โอ้โอ้ โอ้ย
Hey, you got him.
ยิงคู่เลยว่ะ
Excellent.
เลือดเหลือห้าสิบนะตอนนี้ ทางหลังมีไหม สวย
Good shot. You got his head.
ไม่โดนโดนอยู่แต่ไม่ตาย สวย
Wow, you blew his brains out.
ขาผมขาก็แปด
Nice.
สวย สวย มีไหมมีไหม ต้องระวังให้ดีผมหลังเราเนี่ย หลังไม่มีนะ มีปะวะ อุ้ยมีสองตัวอุ้ยไม่ไหว รับมือสองตัวไม่ได้ สวยงามเพื่อน เอามา อย่าละไม่ตาย อุ้ยนั่นไง โดนด้านข้างอือหือ พยายามใช้เรียบอยู่นะแต่ว่าบังเอิญ โอเค อุ้ย แหมปืนลูกซองไหมไม่นัวไม่นัวว่ะ เฮ้ยเอาดิเอาดิ เอาดิโอ้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไงวะ สวย โอ้โหอย่างนี้แย่เลย โอ้ยแย่เลยอย่างนี้แย่เลย โอ้ย <laughs> โดนประชิดโดนประชิด ไงวะตรงนี้มีไหม โอเคดีมากเพื่อนเอ้าตกน้ำอีก โอ้ยอยากจะบ้าตัวเองตาย อะไรกัน ท้ายเหลี่ยมนี้ด้วย โอเคเพื่อนเก็บไปละ ข้างบนต้องมีแน่ๆนี่ไง อุ้ยอุ้ยมีคนโดดไป สวย <laughs> เอาละข้างบนนี้แหละ เหลี่ยมหากิน เอาสวยงามมาก
Hey, you got him. Excellent.
ตรงนี้มีไหมมีมีนะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อุ้ยอุ้ยหลังหลังอือหือ หันไม่ทัน โอเคมีไหมตรงนี้ไม่มี ข้างบนนี่คือเหลี่ยมหากินเลยจริงๆ เฮ้ยข้างบนบน โอเคสวย ไม่ตาย สวย อุ้ยไม่โดนยาแล้วกระสุนหมด สวยโอ้ย นิดเดียวเองอ่ะ จะได้แล้วอ่ะปืนไฟเหรอ งามไส้ละปืนไฟ เผามัน ไม่โดนเลย โอ้โห ตายแน่ตายแน่ๆผมอ่ะหมายถึงว่าผมอ่ะตายแน่ๆ เออขอบคุณมากเพื่อน ที่เปลี่ยนปืนให้ โอเค สวย มีอีกไหมมีไหม มีอีกไหมเธอ อุ้ยหลัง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  นี่ไง อย่าคิดนะว่าจะยิงก่อนได้เปรียบ โอ้ยกระสุนหมด หลังโอ้เก็บละ อุ้ยแย่ละ อุ้ยอุ้ยนี่ไงอุ้ยได้มีดแล้วเว้ย <laughs> ที่หนึ่งที่หนึ่งมั้ยเนี่ย ทีนี้ยากแน่ผมบอกเลย ทีนั้นทีนี้น่าจะยากนะ โอ้โหมันเหลี่ยมไม่ได้ว่ะ จริง เหลี่ยมไม่ได้กัน ข้างบนข้างบนข้างบน เอาแล้วไง เพื่อนเราหลอยละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อึบอึบเอ้ยเอ้ยโอ้โหมันยากว่ะจริง ด่านนี้จะหลอยเขาหลอยยากจริง เอาไงดีวะยังไงวะต้องหาเหลี่ยมโอ้โหตรงนี้ยากเลย อือหือตรงนี้ หาทางออกแทบไม่ได้ ต้องไปทางนี้ต้องไปทางนี้ โอ้โหเพื่อนเอาไปกินซะแล้ว ได้ที่สองครับผม ด่านต่อไปผมด่านนี้นะ
They are stupid to think they will win.
โอ้โหเป็นด่านเหมือนแบบครั้งที่แล้วเลยนะ มาเลย รู้สึกว่าจะเป็นสไนนะ เขาจะมาช่องไหนช่องกลางไหม เดี๋ยวมาเล็งดู เฮ้ยข้างบน สวย ตรงนี้ตรงนี้ อุ้ยไม่โดน พลาดเลย อุ้ยอุ้ยแย่โอ้โหผมยิงโดนประตู เสียดายอือ นี่ไง นี่ไง อุ้ยแย่แล้วไม่โดน ไม่โดน รอดักรอดัก สวย อุ้ยเพื่อนเอาไปก่อน นี่ไง มีไหมมีไหม อย่ามีใครเข้ามานะระบุไป จะเกิดข้างหลังผมปะวะไม่น่าเกิดมั้ง นี่ข้างหน้าเลย สวย
Хорошо, you got him.
อุ้ย ตัดสินใจช้าไป มาเลยครั้งนี้ข้างบนเลย เล่นข้างบนบ้าง มีไหมมีไหมนู่นข้างล่างล่าง โดนแล้วเก็บไปแล้วล่าง นี่ไง
Хорошо, you got him.
มีอีกไหม ไม่เห็นแฮะ เฮ้ยข้างบนอ๋อเก็บไปแล้ว น่าจะไปเกิดฝั่งนู้นกันหมด ไปครับผม นี่ตรงนี้ อืมไม่โดน อุ้ยไม่ตาย อุ้ยโอ้โหแย่แล้ว บ้านกลางเล่นไม่ได้ ตรงไหนวะ ไปเกิดข้างหลังกันหมดแล้วหมดแล้วมั้งเนี่ย ไม่มีนะ ไปเกิดตรงนู้นหมดละโอ้โห จบเกมอะผม โอเค ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวอีกสักด่านแล้วกัน เอาละ
Make them suffer.
มาด่านนี้ครับผม จะมันแค่ไหนมาดูพร้อมๆกัน มาถึงกับปืนนี้นะ นี่ไง เอาไปหนึ่งก่อนเลย เอาเว้ย เฮ้ย อุ้ย โอ้โห เพื่อน มันยิงตัวหน้าโดนตัวหลัง คือผมอยู่ข้างหลังไง มาแม่มาแม่ ตรงนี้ ไม่มีเหรอ มันต้องมี อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าละ อุ้ย ได้อยู่ สวย สวย
Nice headshot.
มีไหมไม่มีใช่ไหม ใจเย็นใจเย็นใจเย็น บุกกระนำบุกกระนำ สวย นี่ไง
Nice headshot.
ข้างบนข้างบนนี้มีแน่ๆปึ๊บปึ๊บ สวย อุ้ย สวยงาม
You got him.
เอาสิเอาสิ สวย ระวังด้วย ทำเกมไว สวย
Nice headshot.
ข้างบนนี้ซ้ายขวาไม่มี สวย เฮ้ย สวย โอ้โหยิงไม่โดน
Shot. Got his head.
ตรงนี้มีไหมไม่มีใช่ไหม อุ้ยหลังหลัง อุ้ยโดนจนได้ โคตรมันอ่ะจริงๆ เอาเอาติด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  สวย สไนครับผมเลือดผมเหลือห้าสิบว่ะ แย่ละ อุ้ยติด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  โอ้โห หืม หืมยังไง นี่ไง <laughs> เขาไม่เห็นเรานะ แย่ละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโดนด้วย เอาดิเอาดิเอาดิ
Хорошо, you got
อือหือ โอ้ไปก่อน เยอะเยอะเกิน ดักเหรอดักเหรอ เฮ้ยข้างบน
Nice headshot.
สวย โดดอุ้ยโดดออกหน้าต่างสวย
Nice headshot.
<laughs> โคตรมันอะ ตรงนี้ตรงนี้ สวย อุ้ยบาเลต อือหือทนายมันหนักไปหน่อย โอเคดักเนี่ย สวย ข้างบนนี้มีไหมไม่มีนะ เอาทางนี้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  อึ๊บ โอเคสวย สวย โดนอุ้ยโอ้โห กระโดดเข้าไปรับ damage เมื่อกี้นี้เต็มเต็ม ข้างบนไว้เพื่อน แน่เลย โอเคสวย ตรงนี้มีไหมไม่มี นี่คาว่ะ ผมได้คามาว่ะ สวยอุ้ยโอ้โหเพื่อนเอาไปก่อน เฮ้ยโอ้โห สวย สวย อุ้ยเยอะเยอะเยอะ กระโดดไปเต็มเต็ม มาว่ะตานี้มาว่ะ มาดิมาดิมีไหม สวย โอ้แย่ละ โอเค กระสุนหมดเข้าไปปั๊มอีอี สวย
Very good. One less level for him.
มาเด้มาเด้ ฮ่าโคตรเท่อะมีดหลอยเมื่อกี้เนี่ย อย่าหลังหลัง โอ้โหพวกเก็บคิวสบายเลยเมื่อกี้นี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไหนวะสวยเกือบโดน อุ้ยไม่โดนโอ้โห ถ้าช็อตเมื่อกี้โดนนะจำเลยอะ เล็งให้ดี อุ้ยแย่แล้วลั่น สวย
You win this with honor, brother.
เรียบร้อยครับผม <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ